สวัสดีครับคุณผู้ชมผมนายเดชชาติพวงเกตหรือว่าบล็อกเกอร์ราศีสไลด์ในเว็บไซต์ โอ เค เนชั่น ดอท เน็ต หรือว่าสำนักข่าวมอเตอร์ไซค์รับจ้างในรายการไลฟ์บุรีมีวีให้กดทางช่อง Nation Channel นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวปราสาทช่างปี่นะครับซึ่งอยู่ในอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยว ข้างในนี่แหละครับว่ามันจะสวยงามแค่ไหนสำหรับปราสาทช่างปี่เดี๋ยวตามผมมาเลยครับผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่ปราสาทช่างปี่นะครับของบ้านช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ ช่วงนี้จะยังอยู่ในช่วงของการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ มีเห็นมีนั่งร้านที่ช่างเขามาติดตั้งไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่งจะทำการปฏิสังขรณ์นะครับ
ปราสาทช่างปี่
บริเวณภายในก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผู้ชม
ปราสาทช่างปี่ของบ้านช่างปี่นะครับตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เป็นศาสนสถานในศาสนาพุทธลัทธิมหายาน ก่อด้วยศิลาแลงและหินทรายมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีอายุในราวพุทธศตวรรษที่สิบแปดประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างคือ ปราสาท ประธานวิหารกำแพงแก้ว ซุ้มประตูสระว่ายน้ำ โบราณสถานแห่งนี้เป็น โบราณสถานแห่งนี้เป็นอโรคยศาลหรือ ศาสนสถานพยาบาลแห่งหนึ่งในจำนวนหนึ่งร้อยสองแห่งที่ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด แห่งอาณาจักรขอมโปรดสร้าง ขึ้นนะครับทั่วราชอาณาจักรตามความที่ปรากฏในจารึกปราสาทตาพรหมประเทศกัมพูชา
นี่ครับคุณผู้ชมบนโดยบริเวณรอบๆนะครับ